เอ๊ะได้ข่าวว่าแถวนี้มีสตูดิโออยู่ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ โอ้อยู่นี่เอง น่าจะที่นี่แหละ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสอบถามดูดีกว่านะ สวัสดีครับเสี่ย ผมมาสมัครนักร้องครับ
อ้าว อ๋อมาสมัครนักร้องโอ้โหเป็นยังไงมายังไงโอ้โหดูสิรูปหล่อมากเลยโอ้โหกินข้าวมาหรือยังชื่ออะไรมาจากบัตรอะไรนี่มีลูกมีเมียหรือยัง
เอ่อ
แล้วมารถอะไรมายังไงขับรถมอเตอร์ไซค์มาหรือว่าขับรถเก๋งมาหรือว่ามารถทัวร์หรือว่ามารถสิบล้อ
เดี๋ยวผมกลับก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมกลับก่อนก็ได้ครับ
รถ คง เออดีเหมือนกันคุณจะต้องมันต้องเหนื่อยเฮ้ยแฮ่ รู้เรื่องมาก่อนมาก่อน เอานั่งก่อนนั่งก่อน
เสี่ยลุกสิครับ
เอาได้
ผมจะได้นั่งก่อน
โอ้มึงจะเล่นมุกนี้เหรอเนี่ย แล้วก็ไม่บอกกู มาสมัครร้องเพลง
ใช่ครับ
ชอบร้องเพลงแนวไหนร้องให้ฟังหน่อยสิ
ต้อง ผมมีผลงานเพลงของผมเองครับมานำเสนอครับ
อ๋อมีผลงานเพลงของตัวเอง
ใช่ครับ
อยากฟัง ก็รอ
ชื่อผลงานเพลงว่าอัครินทร์วันแฟนครับ
อัธลินวอนแฟน
ครับผม
อ่ะ
กรุณาฟังให้เพราะครับ
โอเค
เอายังครับ
อ้าวมึงจะเอาก็เอา
จากพิจิตร ชีวิตครอบครัวยากจน พี่น้องมีกัน7 คน สุดทนเหลือแม่ขาดพ่อ แม่แก่เกินวัย นาไร ก็แรงอีกหนอ เสียงดวงเข้ากทม ต้องขอลาแล้วบางมูนา
อ่ะ ร้องใช้ได้ แต่เดี๋ยวเอาเบอร์ทิ้งไว้ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเสี่ยติดต่อกลับไปกันแล้วกันนะ
ครับได้ครับผมขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวมีอะไร
งั้นผมลาก่อนนะครับ
โชคดีโชคดี
สวัสดีครับ
ทำอะไรจ๊ะ
มาสมัครเป็นนักร้องครับ
นี่จ้ารอสักครู่นะ เสี่ยคะมีคนมาสมัครเป็นนักร้องค่ะ
อืม อืม
เสี่ยคะอันนี้ช้อนกาแฟค่ะ
ใครมาสมัครเป็นนักร้องฮะ
วันนี้ค่ะเสี่ย
ไปถามดิมาจากจังหวัดอะไร
มาจากจังหวัดแล้วเนี่ย
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชค่ะเสีย
มีเมียหรือยัง
มีเมียหรือยังอ่ะเราอ่ะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะเสีย
มันชื่ออะไร
ชื่ออะไรเราอ่ะ
จุ้ย
ชื่อมุ้ยค่ะเสีย
ทำงานอะไร
ทำงานอะไร
ทำนา
พวกทำงานค่ะเสีย
บ้านมีควายไหม
บ้านมีควายไหมเราอ่ะบ้านเรา
โอ้ยเยอะ
เสีย อยู่ใกล้แค่นี้ทำไมไม่ถามเอง เป็นเฮียอะไรคะ
มาจากไหนอะ
มาจากบ้าน
กูรู้แล้วว่ามาจากบ้านมาจากจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราช
มานานแล้วเหรอ
อ๋อมาปีที่แล้วครับ
อ้าวทำไมเพิ่งถึงอ่ะ
อ๋อผมเดินมาครับ
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นรถขึ้นลาวะ
ไม่มีเงินครับ
จะมาสมัครเป็นนักร้อง
ใช่ครับ
ชอบร้องแนวไหนอ่ะ
ลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งของใคร
อาจารย์แสงสุรีครับ
ชอบอาจารย์แสงสุรีรุ่งโรจน์
ใช่ครับ
ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยสิ
<coughs> เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วนาบ้านเก่า ดินแดนที่เราเกิดมา กุศลไม่พอขอไปตายเอาดาบหน้า ลา
โอ้ยสัตว์
ที่อยากพบตา
มันต้องอย่างนี้สิเอ้ย เอากรอกไปสมัครเลย กูรับ ต้องอย่างนี้สิ สัตว์ฟังดีๆมาเยอะแล้วต้องฟังเหี้ยๆอย่างนี้กันบ้าง เนี่ยมัน สะใจกูจริงๆกูชอบอย่างนี้สัตว์เฮ้ย